โอ้ ของแท้ตัวนี้
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับ เข้าสู่ช่อง LUNGLEE Gaming Channel นะครับผม วันนี้นะครับลุงลีมีกิจกรรมใหม่จะมานำเสนอ กิจกรรมนั้นมีชื่อว่าลิขิตแห่งมนตรานะครับ เปิดการ์ดที่หมอบอยู่ จับคู่แล้วรับไปนะครับผม นี่คือของรางวัลที่เราจะได้นะครับ อีเวนต์เริ่มตั้งแต่วันที่ 13 ถึง 19 สิงหานี้นะครับ เอาง่ายๆกติกาง่ายๆก็คือเราหงายการ์ดแล้วเจอการ์ดแล้วการ์ดนั้นเนี่ยมันเหมือนกันเราก็ได้รับรางวัลนั้นเลยนะครับผมก่อนอื่นเลยก่อนที่เราจะเล่นนะครับ เราต้องมาเลือกรางวัลพิเศษก่อน รางวัลใหญ่ของลุงคือออฟ5ลูกนะครับ โอเค มาโอ้ครั้งแรกคือ0ครั้งแรกใช้0 RP ต้องเปิดการ์ดให้เหมือนกันนะ แล้วเราจะได้รางวัลนั้นนี่แล้วกัน มายืนยัน มาครั้งที่2ใช้36 RP นะครับ FC เปิดเลยณตอนนี้ลุงยังไม่ได้ของอะไรนะ ครั้งที่3ใช้36 RP อยู่ตรงนี้หรือเปล่า ยังไม่เจอการ์ดที่เหมือนกันเลยนะ ครั้งที่4ล่ะ อยู่หัวมุมมะเนี่ย โอ้นี่ไง FC ถ้าเราเจอการ์ดเหมือนกันเราจะได้กล่องนั้น1กล่อง ได้ของรางวัลนั้นไปแล้วนะครับ การ์ดที่5หัวมุมหน่อย โอ้เฮ้ย ได้100โทเค็นโอ้ยครั้งที่5ก็เปิดเจอกัน โอ้โหสุดยอดเลยเนี่ยครั้งที่5ไปก็ครั้งที่6หัวมุมนะยืนยัน โอ้ได้6ครั้งไปแล้วนะครับเนี่ยครั้งเยอะๆยิ่งใช้ RP เยอะนะครับ FC ครั้งที่7ตรงนี้ไหม โอ้ครั้งที่8อะ โอ้ไม่ใช่ นี่มันออฟ1ลูกนึกว่าออฟ5ลูกโอ้บ้าไปแล้วลองดูครั้งที่9เด้แอบอยู่ตรงนี้เปล่าเนี่ย โอ้ครั้งที่10ครั้งที่10เปิดได้อะไรดีนะอยู่ตรงไหนนะ ตรงนี้แล้วกันลองดูสิ10ครั้งเรามาดูกันนะครับว่าถ้าเราเปิด10ครั้งเราใช้ไปกี่ RP 666 RP นะครับที่ได้มาเนี่ยอย่าลืมกดรับนะครับ FC เพราะเราเปิดถึง10ครั้งแล้วการ์ดที่11ดูซิการ์ดที่11ลุงจะได้อะไรออฟ5ลูกจะออกไหมหรือแอบแบ็กจะออกไหมมา ลุ้นกันแอบอยู่ในเนี่ยอยู่ตรงนี้หรือเปล่า โอเค ลุงได้แก็บแบ็กแล้ว ลุงได้แก็บแบ็กแล้วนะครับผม เหลือแต่รางวัลพิเศษที่ยังไม่ได้นะครับ เรามาดูกันนะครับว่ารางวัลพิเศษเนี่ยลุงจะต้องเปิดกี่ครั้งนะ ตอนนี้ลุงเปิดไปแล้ว 11 ครั้งนะครับการ์ดเหลือ 5 ใบ แอบอยู่ตรงไหนเนี่ยตรงนี้แล้วกัน รางวัลพิเศษ ไม่ใช่อ่ะใบที่ 13 ไม่ใช่อีกแล้ว 13 ใบก็ไม่ใช่นะครับ FC โอ้หรือว่าต้องเปิดหมดถึงจะเจอรางวัลพิเศษเนี่ย ใบที่ 14 อยู่ตรงนี้ไหม ก็ไม่ใช่นะครับ 14 แล้ว ใบที่ 15 ก็ไม่ใช่อีกแล้วสรุปลุงต้องเปิด 16 ใบนะครับ ถึงจะได้แจ็คพอต เอานี้มาดูว่า 16 ใบนี้ใช้ RP ไปเท่าไหร่เนี่ย 16 ใบลุงใช้ RP ไปตั้ง 2,394 มันบอกเราว่าถ้าเราเปิดอีก 4 ครั้ง เปิดอีก 4 ครั้งเราจะได้แก็บแบ็กนะ ถ้าลุงเปิดอีก 4 ครั้งลุงจะได้แก็บแบ็ก เรามาดูกันว่าถ้าลุงเปิด 4 ครั้งอีก 4 ครั้งลุงจะต้องใช้ RP เท่าไหร่ 126 RP เนาะ ก็ถือว่าคุ้มนะกับ 126 RP แลกกับ Stack Back เนี่ยนะ ถือว่าคุ้มอยู่นะแค่ 120 กว่า RP ดังนั้น ลุงจะเปิดให้ครบให้เปิดอีก 4 ครั้งนะครับผม เลือกรางวัลพิเศษเลย ลุงเลือกเหมือนเดิม ครั้งนะเห็นไหม ครั้งแรกมันฟรีใช่ไหมแบบเดิมเลย มุมนี้ เฮ้ยมันอยู่ตรงนี้นี่นะ ว่าให้เปิดยังไงก็เจอวะ ยืนยัน เห็นไหมครับ ครั้งแรกฟรี ครั้งที่2ใช้ 36 RP อ่ะ ตาที่แล้วมันอยู่ตรงนี้นะ ลองดูซิว่าจะอยู่ที่เดิมไหม ไม่ได้อยู่ที่เดิมแล้ว มาครั้งที่3ไม่ใช่ดิ ครั้งที่19นะครับ แล้วครั้งสุดท้าย โอ้ยังดียังจับคู่โทเค็นนะ20 ครั้งเพื่อลุงคิดดูแล้วถ้าลุงกดแค่4ครั้งเนี่ยแล้วได้ครบ20 ครั้งถือว่าคุ้มนะ ถ้าใครมาถึง16 ครั้งแล้วลุงว่าไปต่ออีกนิดเพื่อให้ครบ20 ครั้งแล้วรับ แก็บแบ็กนี่ว่าถือว่าคุ้มนะ20 ครั้งก็คุ้มนะ เพราะว่านี่ถือว่าเราถือว่ากิจกรรมนี้ลุงเกลือนะ <laughs> เกลือ เรามาลุ้นของกันดีกว่านะครับผมสรุปแล้วกิจกรรมนี้ลุงเปิดไปทั้งหมด20 ครั้ง 20 ครั้งก็ใช้ประมาณเกือบ 2,500 กว่า RP นะ เกือบ 2,500 กว่า RP เรามาลุ้นกันว่าเกือบ 2,500 กว่า RP เนี่ยจะได้อะไรมั่งนะครับผม ลุงขอเปิดนี่ไปก่อนเลย Master World Chest โอ้ ได้อะไรก็ไม่รู้ ชิ้นที่2อะ โอ้ได้150 Orange Essence ย่อยเลยวะ เปิดนี่1กล่อง อันนี้นี่ลุงไม่เปิดดีกว่าถือว่าลุงไม่เปิด ลุงจะเปิดรวมๆกันถือว่าอันนั้นไม่เป็นไรลุงแถมให้นะครับ <laughs> เอาเป็นเปิดนี่แล้วกัน ดูซิ ไอ้แกะ bag อันเนี้ยมันคืออะไร stat bag stat pack stat pack ตัวนี้ ถ้าลุงได้4ชิ้นถือว่าลุงดวงดีนะครับถ้า3ชิ้นดวงปกติมาลุ้นกันลุย โอ้ยดวงปกติ3ชิ้น แต่เป็นระดับ epic 3ชิ้นนะ แล้วอันนี้ล่ะ อันนี้ก็เหมือนกันถ้าได้4ชิ้นก็คือดวงดี3ชิ้นก็ปกติ เปิด ปกติอีกแล้ว โอ้มาวันนี้ดวงวันนี้เกลือจริงๆ ได้ชิ้นส่วน skin ระดับ Legendary มาอันหนึ่งนะครับ ต่อ นี่เลยเปิดไปเลยนะครับ Coven 2021 ออฟ 7 ลูก ลุยกัน ดูซิว่าจะได้มากกว่า ได้ของมากกว่า7อย่างหรือเปล่านะครับปกติมันจะออฟ7ลูกก็ได้7อย่าง แต่ถ้าได้8อย่างคือคนดวงดีนะครับผมลุย โอ้ยวันนี้ดวงไม่ดีวันนี้แบบ ไม่มีอะไรที่เป็นดวงดีเลยเนี่ย7อย่างปกติมาก อยากเกลือ เปิดมาทั้งหมดแล้วได้13ชิ้นส่วน skin นะครับดังนั้นมันจะสุ่มเป็น skin ถาวรได้4ชิ้นนะ4 skin ลุงขออัปเกรดนี้แล้วกันนะครับใช้ถูกสุด มา คราวนี้ก็จะเรามาสุ่มมาลุ้นกันนะครับว่าลุงจะ สุ่ม skin ใหม่4 skin เนี่ยจะได้ skin อะไรบ้างนะครับเราจัดไปที่มา skin ระดับ epic 3อันรวมกันดูซิ จะได้ skin ระดับ Legendary หรือไม่นะครับ ลุงขอ Legendary เป๊ะเลย โหเกลือ skin ธรรมดามากเอาไป นี่เลยพี่ลีซินเรานายพิกเกอร์ลีซินของเราจะเป็นคนนำพา Legendary มาให้ลุง ลุย โอ้ skin ธรรมดาแต่เป็นระดับ Legacy นะครับ FC ไปมา ไม่ นี่เลยครับ Legacy 1อันธรรมดา1อัน Legendary 1อันรวมกันแล้วจะต้อง เป็นอะไรที่ดีวะใช่ไหม โอ้เป็นอะไรที่เกลือมากๆเลยครับเนี่ย หมดละ skin สุดท้าย กิจกรรมนี้ ไม่อยากจะเชื่อ skin ธรรมดาระดับ Legacy โอ้ยบ้าบอที่สุดกับ FC สรุปนะครับกิจกรรมลิขิตแห่งมนตาเนี่ยนะครับเปิดการ์ดที่หมอบอยู่จับคู่ได้รับไปเลยเนี่ยลุงใช้ RP ไปทั้งหมด 2,520 RP นะโดยเปิดการ์ดไป 20 ครั้งก็คือเอาง่ายๆคือ20ถ้าเปิดการ์ด 20 ครั้งอ่ะใช้ RP อยู่ที่ 2,520 RP แล้วเรามาดูกันนะครับว่า 2,520 RP เนี่ย 2,520 RP ของลุงได้มา 5 skin นะครับรวมมูลค่าของ skin แล้วอ่ะ เรามาดูกันนะครับว่าถ้าคิดเป็น RP จะเท่าไหร่ skin พวกนี้เป็น skin ระดับธรรมดานะมันมีโอกาสที่จะมี 520 ถึง 975 ดังนั้นค่าเฉลี่ยของ skin ลุงคิดไป skin ละ 750 ดังนั้น 750 คูณ 5 เท่ากับ 3,750 ตีเป็นมูลค่า RP ก็อยู่ที่ 3,750 RP นะครับ FC แต่ก็ถือว่าลุงว่าลุงเกลือนะกับกิจกรรมนี้ถือว่าลุงเกลือนะเปิดตั้ง 20 ครั้งอ่ะคือเอาง่ายๆคือเปิด 16 ครั้งแจ็คพอตจะแตกอ่ะมันเป็นอะไรที่เกลือมากเลยนะคือมันเป็นปกติมากเลยนี่คือของรางวัลที่ได้มาแบบปกติมากเลยที่ลุงเปิดเนี่ยถือว่าดวงซวยสุดๆแหละแล้วแถมสุ่ม skin ก็ได้ skin ที่กระจอก skin ธรรมดานะครับผมโอเคนะครับ ยังไงก็ลุงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งติดตามนะครับเพื่อไม่พลาดกิจกรรมใหม่ๆของลุงนะครับผมโอเคนะครับงั้นลุงไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ